กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับนี่ก็เราอยู่กันใน PB Serve ฟิลิปปินส์นะซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูธนูนะฮะซึ่งในเซิร์ฟไทยยังไม่มีจำหน่ายนะแต่ธนูบางชนิดผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะนี่นั่นคือเจ้าธนูพวกนี้นั่นเองนะฮะชื่อมันก็คือ Compound Bow นะฮะประมาณนี้นะฮะน่าจะอ่านประมาณนี้นะฮะนี่ ซึ่งจะมีหลายสีหลาย สไตล์มากนะฮะว่าง่ายฮะแต่สเปคน่าจะเท่ากันหมดนะฮะนี่อันนี้ Compound Bow แบบธรรมดานะฮะ Compound Bow ประมาณนี้ฮะนี่ฮะ power 100นะฮะโอ้ accuracy 100 โอ้ power นี้ถือว่าน่าสนใจมากครับสำหรับเจ้าธนูนะฮะอันนี้เป็นแบบรุ่นแบบธรรมดานะฮะน่าจะธรรมดานะเพราะมันไม่มีอะไรเติมมาข้างหลังนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นสีดำล้วนเลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวแบบ original หรือเปล่านะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ฮะจะเป็นธนูสีดำอย่างนี้ด้วย <laughs> หมุนได้เลยฮะโอ้คือการแสดงรายละเอียดนี่สวยมากนะฮะนี่ประมาณนี้เลย สุดยอดนะฮะต่อมาเรามาดูแบบ Compound Bow แบบ black นะฮะซึ่งจะเป็นสีดำนะฮะซึ่ง มันเหมือนกับไอ้เมื่อกี้เลยนะฮะมันต่างกันตรงไหนฮะแต่นี้เป็นแบบ black นะฮะ <laughs> power 100 accuracy 100 เท่ากันหมดเลยนะฮะประมาณนี้นะฮะนี่โอ้ ดูเหมือนหัวนี่หัวตรงหัวธนูมันจะเป็นสีทองทองนะซึ่งจะเป็นหัวระเบิดนะฮะ ต่อมาฮะเรามาดูแบบ Compound Bow Blue นะซึ่งตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ บอกเลยไปหาดูได้นะโคตรเกรียนนะสำหรับเจ้าธนู Compound Blue เอ้ย Compound Bow Blue นะฮะประมาณนี้ฮะ ซึ่งมันจะเป็นธนูระเบิดนะยิงออกไปแล้วมันเป็นระเบิดนะฮะเอ้ยซูมไปด้วยวะ <laughs> นี่ฮะซูมเห็นทุกอรูอนูขุมขนเลยนะฮะ นะฮะตรงหัวระเบิดมันจะเป็นสีทองทองนะฮะประมาณสีทองทองสีเหลืองฮะ นี่ฮะรายละเอียดของมันประมาณนี้เลย ซึ่งในเซิร์ฟไทยยังไม่มีขายสักตัวนะฮะ นี่ฮะต่อมา Compound Bow แบบ gold นะฮะแบบสีทองนั่นเองโอ้ สีเหลืองสีทองหมดเลยฮะดูฮะไม่มีนอกจากตัวคันธนูนี่จะเป็นยังไงสีทองหมดเลยฮะแล้วไอ้ตรงเหมือนกับอะไรลูกดอกมันหรือเปล่าวะไอ้ตัวยิงมันอะ เป็นสีดำนะแท่งๆมันอะเห็นไหมฮะ ที่เหลือนี่เป็นสีทองหมดเลยฮะต่อมามาดูแบบ Compound Bow แบบ silver นะฮะสีเงินนั่นเองนะฮะ โอ้นี่นะฮะรายละเอียดอย่างเยอะฮะ ซึ่งตัวนี้ดูเหมือนจะไปออกสีเงินเงินหมดเลยนะฮะ แต่ ไอ้ตรงลูกหัวธนูมันจะเป็นเหมือนเดิมนะซึ่งจะมี5ชนิดนั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าธนูตัวนี้นะฮะ จะมีแบบธรรมดา Compound Bow แล้วก็ Compound Bow Black แล้วก็ Compound Bow Blue แล้วก็ Compound Bow Gold แล้วก็ Compound Blue Silver นั่นเองนะฮะชื่อมันน่าจะอ่านประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็น PB Serve ฟิลิปปินส์นะซึ่งบอกเลยว่าแม่ง มีของแปลกๆนะยังดูฮะมีดยังซ่อมได้นะฮะ แถมถาวรด้วยนะฮะ แถมซ่อมได้อีกนะฮะโอ้โหมีดมัน ยังซ่อมได้อะ <laughs> สุดยอดนะฮะเป็นไงเพื่อนหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ แล้วมีอะไรแปลกๆเราจะเอามาให้ดูใหม่นะครับบ๊ายบาย